ได้สถิติใหม่บาดนี้ เพิ่นเอาไปจากเลาะเล่นกิน เก็บไว้เท่าใดก็ป๋า
ปี 5 เดือน
โอ้ย นะครับ แต่เพิ่นเอาขี้เกียจมาเปลี่ยนเอา
ก็บ่กล้าจะจูดดอกทีแรก เอามาลองเบิ่ง มันก็ยังคือเก่าอยู่
เหมือนเดิม
ขึ้นเหมือนเดิม แต่ผมเป็นคนจูดได้ละ บ่อยากนำผู้อื่น ขึ้นวัดสุบัง
นี่ครับ
อ้าว แน่นอนของเพิ่นครับ
ตัวนี้ป๋าเพิ่นเอาไป
เลี้ยงได้เป็นปีครับ
ปี 64 เลยเนาะครับ เมา
แม่น 64
โอ้
ไม่ว่า 65
ปี 65 แม่น จูดปี 66
แม่น
ปี 66 ข้ามไปอีก 5 เดือน
แม่น
17 เดือน
ถ้าลอยกระทงมันเหลืออีกอยู่สองสามบั้ง มาจูดอันเลี้ยงบ้านอันเดือน 6 อีก
<laughs> โอ้ มาตรฐานนะครับผม
สุดยอด สุดยอดแน่นอนทุกคนครับ เยี่ยมเยี่ยม มาตรฐานดี
แต่ว่าที่เฮ็ดคลิปไว้นั่นคือ 9 เดือนครับผม เฮ็ดตอนนั้นจุดก็คือเก่า
แม่น
แฮงขึ้นงามครับ ขึ้นแฮงพร้อม
มันถึงแบบไปลองมันก็น่าว่ามันเหลืออยู่อันตอนนั้นมันอันเลี้ยงบ้าน
ครับ
มันยังใส่ได้อยู่ตัวนี่ บ่เป็นปัญหาหยังตัว
โอ้ อ้าว นี่แหละครับ การันตีจากผู้ใช้นะครับผม
อยู่โนนตูมนี่แหละครับ
ไม่จกตานะครับ มาตรฐานเหมือนเดิม
แน่นอนอยู่
บั้งละ 2 ขีด
ปี 5 เดือนว่าซั่น โอ้ย
ปี 5 เดือนแน่นอน บ่ได้จูด
บั้งหนึ่ง 2 ขีด
<laughs> ครับผม อ้าว
นี่ก็ถือว่า
ถือว่าได้เป็นข่าวดีครับ ที่ได้ข้อมูลมาตัวนี้
ปี 5 เดือนดีๆ นั่นแหละ
ครับผม
เป็นผู้เว้าเอง เป็นผู้จูดเองพร้อม
มาตรฐานเลย